กนะครับ เขาบอกว่าอย่าให้เจอ ภาษาเหนือจะบอกว่า ไปฮื้อได้ปะ ไปฮื้อได้ปะ เขาล้อเล่น ภาษาเหนือจะอู้ว่า เปิ้นอู้เล่นเนอะเปิ้นอู้เล่น อืมบ่ได้อู้แต่ สวัสดีครับนี่ผมเตนะครับ จากช่อง HONGTAE Style นะวันนี้พบกับรายการตอบคำถามภาษาเหนือจากกระทู้พันทิปเป็น EP ที่สาม เอฟเฟกต์ทำเอง กลับมาพบกันอีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็วันนี้นั่นแหละฮะช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับ ดูแลสุขภาพกันตัวผมก็ต้องบอกผมตัวเอง <laughs> ช่วงนี้ไปถ่ายคลิปไหนลำบากครับ ก็จะเป็นคลิปประมาณอย่างเงี้ยครับ ประมาณจี้ละมาอู้มาจ่ามาตอบคำถามจากพันทิปช่วงนี้ก็เป็น EP ที่สามแล้วเนาะก็วันนี้นะครับมาเจอพันทิปในกระทู้พันทิปของภาษาเหนือเนาะเขาบอกว่าอยากรบกวนแปลภาษาเหนือท้องถิ่นหน่อยครับ จากคุณมิกเซอร์นะฮะเขาบอกว่าต้องใช้คำพวกนี้ไปทำงานครับพี่ แต่เป็นคำท้องถิ่นของภาษาเหนือ อยากให้แปลแบบเป็นภาษาคุยกันนะครับ ถ้าแบบหาได้เลยยิ่งดี แล้วน้องเขาก็พิมพ์แต่ละคำมานะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยเนอะคำแรกนะครับ เขาบอกว่าอย่าให้เจอ ภาษาเหนือจะบอกว่า ไปฮื้อได้ปะ ไปฮื้อได้ปะคำต่อไป หิวข้าวแล้ว ภาษาเหนือจะบอกว่าใครอยากเข้าแล้ว หาหิวข้าวหรือว่าหาหิวข้าวก็ได้ต่อไปนะครับ จริงดิ ภาษาเหนือจะบอกว่า แต่อี้ แต่กา ต่อไปคำว่าโกรธภาษาเหนือก็จะแบบแปลเอาอูว่าเกียดหรือว่าโคดฮะโกรธคิงนะเนอฮะเกียดคิงนะเนอเนี่ยต่อไปนะครับ อร่อยสุดๆ ภาษาเหนือจะบอกว่าลำแต๊แต๊ลำขนาดลาบควายบ้านลุงแก้วนี่อย่างมันลำแต๊แต๊ <laughs> ต่อไปนะคำว่าไม่มีภาษาเหนือจะบอกว่าบ่มีบ่มีเหมือนคล้ายๆอีสานเลยบ่มีคำต่อไปนะครับว่าปวดอึปวดอึภาษาเหนือจะบอกว่าเจ็บท้อง เจ็บท้องหาใครเข้าห้องน้ำเนี่ยหรือว่าใครขี้ต่อไปทำไรอยู่ ภาษาเหนือจะว่าเนี่ยอย่างอยู่เนี่ยอย่างอยู่เนี่ยตัวเนี้ยอย่างอยู่เจ้าไอ้มาไอ้จะไปแอลหาบ้านเนอร์ <laughs> ประโยคต่อไปนะครับคำว่าใช่ ภาษาเหนือก็บอกเลยแม่น ถ้าไม่ใช่ก็บอกแม่นบอกใจอ่าหรือว่าใจใช่คือใจนั่นแหละอืมต่อไปนะครับคำสุดท้ายเขาล้อเล่น ภาษาเหนือจะอู้ว่า เปิ้นอูเล่นเนอเปิ้นอูเล่นอืมบ่ได้อู้แต่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ น้องมิกเซอร์ไอ้ก็ตอบเต้าตีเป็นสำเนียงของบ้านไอ้เนาะสำเนียงเถินครับ แต่ว่าไปอยู่เจียงใหม่มาเมินก็ ติดสำเนียงเจียงใหม่พ้องเอกอะแต่แต่แต่ก็เป็นคนเถินเด้อคน คนเถินคนลำปางครับ ติดตากติดไม่พริก <laughs> พร่ำซะยาวเลย โอเคครับน้องมิสเตอร์ไอ้กับเต้ตอบคำถามน้องไปแล้วนะครับ อย่างไรน้องก็ถ้าได้มีโอกาสมาดูคลิปอ้ายก็ลองคอมเมนต์ได้เนอะครับ โอเค อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชม ไว้ติดตามใหม่กันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ผมอาจต้องกล่าวคำว่า ม้าที่ว่าเร็วแล้วยังแพ้ลา เพราะวันนี้ลาไปก่อนแล้ว